การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้น ตอนเดียวจบ ตอนคุณชายสายซึนผู้ไม่ยอมนอน
วันนี้เราอยู่กับทายาทธุรกิจพันล้าน คุณพงษ์ชพัฒน์หรือคุณพงษ์ครับ คุณพงษ์ครับ ได้ข่าวว่าคุณเป็นโรคร่าเริง ไม่ยอมหลับยอมนอน พอจะบอกได้ไหมครับ ว่ามันมีที่มาจากอะไร
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่สมองแล่นในช่วงกลางคืน ก็เลยเลือกใช้ชีวิตในโซนเวลานั้น
หรือที่คุณเลิกรากับคุณออมฤดีจะเป็นเพราะเรื่องนี้ครับ การใช้ชีวิตแบบนี้มันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการมีแฟน
นี่น่ะเหรอ เจ้าชายวงการธุรกิจ เจ้านายของเรา เฮ้ย มิเชล ทำงานกะกลางคืนแบบเนี้ยจะไหวไหมเนี่ย เอาเถอะ เงินเดือนมันสูงมาก เป็นเลขาที่อื่นก็คงไม่ได้ขนาดนี้
ว่ายังไงล่ะคะพี่พงษ์ณชาเป็นห่วงสุขภาพพี่นะคะ
ณชา ที่จริงแล้วที่พี่ไม่ยอมนอนช่วงกลางคืน พี่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคร่าเริงอะไรนั่นหรอกนะ ที่จริงพี่ฝันร้ายน่ะ
ฝันร้าย แสดงว่าจะเป็นแค่ตอนที่นอนช่วงกลางคืนเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ แถมพี่ยังรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมาก พี่เห็นผู้หญิงในชุดดำ อ้าว อยู่นี่เองนะชา หนูยิ่งเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่ มานั่งตากแดดตากลมจะป่วยเอานะ
คุณป้าพินแก้ว
ตาวรศักดิ์เขาเพิ่งเรียกหาตามป้ามาดีกว่าจ้ะ
ณชาเอ้ย อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้แม่ของลูกเสียชีวิต ส่วนพ่อกับลูกก็มีสภาพแบบที่เห็น
อย่าคิดมากสิคะคุณพ่อ ไม่ใช่ความผิดคุณพ่อเลย
จริงอย่างที่น้องว่าทุกคนยังมีผมนะครับ ผมสัญญาจะดูแลบริษัทเราให้ดี
พงษ์พ่อฝากน้องด้วยนะ พ่อป่วยติดเตียงแบบเนี้ย พ่อจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
คุณพ่อ
เอาละเอาละนะชา ผู้ใหญ่ก็แบบนี้ละลูก ชอบพูดจาสั่งเสียไปเรื่อย ช่างคะ เร่งมือให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันได้งานบริษัทใหญ่ที่สุดในเมือง ขืนไปสายตั้งแต่วันแรก ซวยแน่ๆ
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอคือเลขาคนใหม่ของพงษ์น่ะ
คุณคือ
อ๋อฉันออมฤดี เคยเป็นทั้งแฟนเก่า แล้วก็เลขาเขา ถ้าเธอทนอดหลับอดนอนได้ ก็คงไหวอยู่หรอก แต่สำหรับฉัน ฉันขอผ่าน
งั้นมันก็เป็นเรื่องจริงสิคะ ที่คุณเลิกกับเขา เพราะว่าเขาเป็นโรคร่าเริงนี่เอง เข้ามาได้ครับ ฉันมิเชลค่ะ จะมาเป็นเลขาให้คุณตั้งแต่วันนี้ ฝากตัวด้วยนะคะ ท่านผู้บริหาร นี่คุณเลขา ถ้าจะหาวขนาดนั้นก็ไปชงกาแฟมาไป แล้วก็เอามาเผื่อผมด้วยสักแก้วหนึ่งก็แล้วกัน ว้าว ฉันหาวเบาๆ นี่ท่านผู้บริหารใส่ใจ แอบมองฉันเหรอคะ ที่ผมแอบมองก็แค่ดูการทำงานของคุณน่ะ ใส่ใจความประพฤติก็แค่นั้นแหละ งั้นเหรอ แล้วทำไมต้องเลิกลักด้วย หรือจะเป็นพวกปากไม่ตรงกับใจ โอ้โห ดื่มเอาดื่มเอา ฉันชงอร่อย ใช่ไหมล่ะคะ นี่คุณไม่คิดจะขอบอกขอบใจ ขอบคุณ สงสัยฉันได้ยินผิด ขอบคุณผมซะสิที่ดื่มกาแฟที่คุณชงมาน่ะ หา อะไรนะคะ เริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมยายออมฤดีนั่นถึงได้ คุณดูหน้าแดงๆนะคะ ถ้าคุณไม่สบาย เปล่า คุณไปเอาชุดเดรสมาลองไป เรามีนัดกับลูกค้าวันมะรืนนะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านผู้บริหาร นี่คุณตะลึงกับความสวยของฉันจนสตันไปเลยเหรอ สวยดี จะสวยดีถ้าคุณรู้จักการแต่งตัวไง ชุดนี้ผมก็เลือกให้ เอ๋ ถ้าอยากสวย คุณต้องพัฒนาการแต่งตัว ถ้าผมไม่เลือกให้ ผู้บริหารปากเสียเอ้ย ไอเราก็นึกว่าชม ที่แท้ก็ว่าเราแต่งตัวเฉม
เหนื่อยหน่อยนะคะ คุณมิเชล ขอบคุณที่มาเป็นเลขาให้พี่พงษ์
ต้องอดหลับอดนอน แถมยังต้องสู้กับฝีปากพี่ชายคุณ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนั้น คุณมิเชลวางใจค่ะ พี่พงษ์เป็นพวกสายซึน ปากไม่ตรงกับใจ คำแรกคือความจริง ส่วนที่เติมมานั่นน่ะไม่ใช่ค่ะ
สวยดี คุณณชา ถ้าอย่างนั้นเขาก็
พี่พงษ์ไม่ยอมนอนช่วงกลางคืน ก็เพราะว่าเขาฝันร้ายนะคะ เห็นบอกว่าเป็นฝันที่เหมือนจริงมาก
งั้นก็ไม่ได้เป็นโรคร่าเริง แต่เป็นเพราะเขาเห็นผีผู้หญิง เอาล่ะ นักสืบมิเชล เดี๋ยวฟ้ามืด ฉันจะไม่ปลุกเขา ฉันจะดูว่าผีที่ว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แย่แล้ว มิเชล ทำไมคุณถึงได้ไม่ปลุกผม
พี่พงษ์เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่จริง คุณพินแก้ว นี่ยังไงล่ะคะ ผี นี่คุณป้าทำแบบนี้ทำไมกันครับ พอมีคนนอกมาแส ความลับก็แตกจนได้ ใช่ ฉันอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ หรือเรื่องที่พยายามทำให้แกเป็นโรคประสาท คุณป้าพอได้แล้ว
คุณป้าคะ หยุดเถอะค่ะ
พี่พิน นี่พี่พยายามจะฮุบสมบัติมาตลอดเลยงั้นเหรอ
ไม่นะ นี่ฉันเป็นอัมพาต เป็นอัมพาตไปแล้วเหรอ
หนูมิเชล ถ้าไม่ได้หนู ทุกอย่างก็คงไม่คลี่คลายแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่หนูช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ฉันก็เลยอยากให้หนูมั่นกับตาพง
นชาก็เห็นด้วยค่ะ คุณมิเชล เธอน่ารัก จริงไหมคะ พี่พงษ์
ก็ไม่ได้แย่นะ เอาเถอะ ก็ยังซึนเต็มอัตราอยู่ตามเคย อีตาผู้บริหารของฉัน เอาล่ะ happy ending แล้วค่ะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวา ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย